ทำได้
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แม่นว่าไอ้นี่ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะคะค่ะเฮาตั้งมั่นเชื่อมั่นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะจะช่วยเราเองนะคะถ้าคิดดีทำดีบารมีก็เกิดในนี่เนาะ
นั่นนั่นครับ ครับ อืม ครับให้คิดที่ดี
ค่ะ ค่ะหลายสิ่งหลายอย่าง
สิ่งที่ดี คนเฮา คนเฮานี่ว่าถ้าเฮาคิดดีมันก็ได้ดี ใช่ไหม
ถ้าเขาคิดบ่ดีได้นี่
มันก็ได้บ่ดี
แม่นถูกต้องถ้าเขาคิดว่าเลขมันสิออกเก้าเจ็ดศูนย์ได้ไอ้นี่วันที่หนึ่ง
เก้าเจ็ดศูนย์ แต่ว่าซื้อมัน
คิดว่ามันสิดีบ่ไอ้ไอ้นี่คิดว่าสิดีบ่หันออกเก้าเจ็ดศูนย์
มันตรงอยู่ กันกันผู้ว่าผู้ ผู้ว่าท่านบอกกันนี่ก็ไปซื้อไว้ก่อนละเก้าเจ็ดศูนย์
มันเว้ารู้เรื่องกันบ่นั่น ค่ะอย่าลืมเก้าเจ็ดศูนย์หอปุรีฉายาเก้าเจ็ดศูนย์เพื่อจะเบิ่งหมอลำว่าซั่นว่าเนาะฉายาปุรีเก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็สร้างมหาเจดีย์สิบเก้ายอดแต่ว่าความจริงก็เก้ายอดนั่นแหละนะคะบ่แม่นสิบเก้าแต่ว่าบอกเลขสิบเก้าซื่อๆหวยรัฐบาลไทยนะคะเด้อให้เป็นแนวทางนั่นรัฐบาลไทยมาแล้วนั่น มีบ่ซื้อได้เก้าศูนย์นะ
ครับ
<laughs> บอกสิบเก้าแต่ว่าสิซื้อเก้าศูนย์มีบ่
วันนี้วันนี้ขอบคุณเอ่ยเอ่ยเอ่ย
เก้าศูนย์ศูนย์เก้า
ครับ
ซื้อแล้วว่าผิดกฎหมายหวยรัฐบาลไทยนี่เราจะเราจะสูตรบ่มีว่าเก้าศูนย์
ครับ ครับผม เอา ผมมีกับไปเอาเอาเก็บแผงก่อน
เออมีซื้อแดงแต่ว่าห้ามขายแพงเด้อเกินราคาเขาจับด้วยนี่
น้ำน้ำ น้ำไปที่กันน้ำไปที่กัน น้ำไปที่กัน เอาเอาฟังเพลงเอา
อ่า ไอ้นี่เราเพียงใดอ่าตามของไอ้นี่ก่อนก็ได้
เอา เล่นเขาสะอาด
ลืมเขาทราย
ครับ
ขี้อีมิเนอร์อาจารย์
นี่นี่รุ่นศูนย์
ลงศูนย์ค่ะลำเดิน
ลำเดินขอนแก่น
ค่ะลำเดินคือสิเป็นคอนเทนต์นั่นแหละ อีมิเนอร์
เจ็บไหลเด้อหัวใจอาย คือคนสิ้นความหมายหัวใจอายโอ้ยละ ลอย สิ้นความหวังกันรอคอย เก็บกำมาเทละน้อย พอแห้งข่อยนั่นบ่ถึง หวังสู่งานเพื่อเจ้าคิดว่าสิสมหวัง ความหักพังเพลง อายนั่งงงจนหลงเสือ เจ็บไหลเด้อเขานี่ต้องได้เพิ่งดีกรี ชายคนนี้สิ้นทุกอย่าง สู่เพื่อนางกระโด บัดมาพอ จอแต่งงาน เออเด้อโอ โอ้ โอ้ ยนี่นา เก็บความเหงามานั่งเศร้าเฝ้าไว้จากว่าเป็นแนวใดมือนี้บ่เป็นตาอยู่ หวังจะเก็บเงินทองกลับมาเพื่อเขาวิวากับผู้สาวแก้มนวล มือนี้ต้องมาทบทวนอดีตมันหวนเมื่อวันผ่านมา
เหลียวเห็นหน้าคือคุณหูคุณตาชายคนนั้นเอานี้แม่นเป็นหยังอายจังเป็นจังสีคือเจ้าทุกหลาย ให้เฮ็ดอายให้นางเจ้าเงาอ้อยหยุดสะเด้อความเมามันซอยหยังบ่มีได้
บ่ได้จังใดอ้ายสิขอจากแก้วแม้นอ้ายกินเมาแล้วสิได้ลืมทุกอย่างความเจ็บปวดเหมือนถูกแทงข้างหลังชีวิตไอ้พังมันสูญสิ้นทุกอย่าง
อายเอ้ยน้องขออยู่ข้างๆบ่เป็นอีหยังเศร้าสาน้องว่า
โซบ่ได้อ้ายขอกินอยู่ดีขอให้สิ้นชีวิตเจ็บครั้งนี้มันยิ่งใหญ่ เจ้าว่าหูดอกคนกระจอกคือบักอาย อายกินให้เมาว่าลืมเขาให้ได้จักอายเป็นจังใดคือคนไข้ บ่สวง
ดวงเอ้ยดวงมันคือขาดคอรอสงสารอายแท้น้อเห็นแล้วบ่เป็นท่า ความเก็บปวดน้องพอเข้าใจเขามีแฟนใหม่ปล่อยให้อายเสียน้ำตาเมื่อนี้ให้อายคิดเสียว่าน้องขออาสาเป็นเพื่อนร่วมวง
เจ้าหูบ่ละว่าอายหักเขาทอฟ้าแต่อายบ่มีปัญญาคือมาหักเอาเครื่องบิน อายคนกระจอกคนบ้านนอกอย่างติดดินอายบ่มีทรัพย์สิน ให้เขาภูมิใจ
แม่นกินจนตายเขาบ่คืนมาดอกไอ้บ่ได้กระจอกแม่นคนบ้านนอกแต่จริงใจ ให้ลืมเขาสาอายเอ้ยเริ่มต้นใหม่น้องขอเป็นแรงใจให้อายหูบ
ต่อไปนี้อายสิยอมเพื่อเจ้าเฮ็ดจังใดสิลืมเขาคิดแล้วเศร้าเอานี้ขาดคนร่วมทางอายสิย่างจังใด
่
ดี
ถ้าหากอายบ่ตีหญิงคนนี้ขอร่วมทาง
เจ้าหูบ่ละว่าไอ้ฮักเขาทอฟ้าแต่ไอ้บ่มีปัญญาคือมาเอาเครื่องบิน ไอ้คนกระจอกคนบ้านนอกอย่างติดดินไอ้บ่มีทรัพย์สิน ให้เขาภูมิใจ
แม่นกินจนตายเขาบ่คืนมาดอกไอ้บ่ได้กระจอกแม่นคนบ้านนอกแต่จริงใจ ให้ลืมเขาสาอายเอ้ยเริ่มต้นใหม่น้องขอเป็นแรงใจให้อายโห
ต่อไปนี้อ้ายสิยอมเพื่อเจ้าเฮ็ดจังใดสิลืมเขาคิดแล้วเศร้าเอานี้ขาดคนร่วมทางอ้ายสิย่างจังใด ดี
ถ้าหากอายบ่ตีหญิงคนนี้ขอร่วมทาง เอาแต่ยังมาคืนเว้ย เออ
ครับผม
เอาผ่านไปนะคะขอฝากผลงานนะเนาะเนาะไอเพชรเนาะ
เสียวยังอีกครับ เอาเพลงยังอีกเนี่ย
อ่าวันนี้ก็ ล่าสาวน้องค่ายมาสั่นตามคำขอออกภาษาอีแรกนะ
ว่าอย่างร้องไปแล้วเด้ ร้องไปแล้ว
ปากโกดใจคิดถึง
เอาอีกก็ได้
เออ
คือปากกวด ปากกวดเพราะท่านร้องเหมือนกัน ยังดีเนาะเอาปากกวด